เมื่อเวลาตีหนึ่งวันที่ 7 มีนาคม พันตำรวจโทภาณุพงศ์ นิ่มสุวรรณ สารวัตรจราจรสภ.เมืองพัทยา พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.เมืองพัทยา ลงพื้นที่ตรวจสอบและจับกุมผู้กระทำผิด ฝ่าฝืนกฎหมายจราจร การจอดซ้อนคัน จอดในที่ห้ามจอด โดยเฉพาะกลุ่มรถสหกรณ์สองแถว สหกรณ์รถแท็กซี่ รวมไปถึงกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า รถซาเล้ง รถเข็นแผงลอย ที่มักจะชอบจอดกีดขวางการจราจร สร้างปัญหาการจราจรติดขัดให้กับประชาชนชาวพัทยา รวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยว โดยได้นำกำลังออกตรวจสอบบนถนนเลียบชายหาดพัทยา ที่มีผู้ประกอบการรถสหกรณ์สองแถว และรถสหกรณ์แท็กซี่ ประกอบอาชีพเป็นจำนวนมาก ที่มักจะชอบจอดซ้อนคัน ไม่เป็นระเบียบ รวมไปถึงปริมาณรถสหกรณ์สองแถวที่เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังมีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าซาเล้ง รถเข็น หาบเร่แผงลอย ที่อาศัยตามตรอกซอกซอย โดยเฉพาะแหล่งที่มีนักท่องเที่ยวและพนักงานเป็นจำนวนมาก แต่ในขณะเดียวกันตามจุดต่างๆเหล่านั้น เป็นซอยค่อนข้างแคบ เมื่อกลุ่มรถซาเล้ง รถเข็นเหล่านี้เข้าไปจอดซ้อนคัน ก็จะทำให้รถติด ซึ่งปัจจัยเหล่านี้เป็นอีกหนึ่งปัญหาการจราจรติดขัด ที่อยู่คู่กับเมืองพัทยามานานแล้ว พันตำรวจโทภาณุพงศ์ นิ่มสุวรรณ สารวัตรจราจรสภ.เมืองพัทยา เล็งเห็นว่าเป็นปัญหาที่จะต้องแก้ไข ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.เมืองพัทยา ได้มีการลงพื้นที่กวดขันและจับกุมมาโดยตลอด โดยเรียกได้ว่า 24 ชั่วโมงเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังรวมไปถึงงานระดับประเทศ อย่างพัทยา Music Festival 2025 ที่จะจัดขึ้นถึง 3 สัปดาห์อีกด้วย ในเรื่องของการจราจรนั้น เชื่อได้ว่าจะต้องมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม รับมือปัญหาด้านการจราจร และเพื่อให้ผู้ที่เดินทางมาร่วมชมเทศกาลดนตรี ได้รับความสะดวกสบาย และปลอดภัยจากอุบัติเหตุ จึงได้นำกำลังลงพื้นที่เข้มงวดกวดขันกว่าในช่วงปกติ หากพบการกระทำผิด จอดในที่ห้ามจอด จอดซ้อนคัน ก็ต้องทำการจับกุมตามกฎหมาย พรบ.การจราจร พร้อมทั้งฝากประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวรับทราบ ในข้อกำหนดของกฎหมายจราจร เพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการช่วยเจ้าหน้าที่แก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดนี้ด้วย
ไม่ใช่หรอกพี่ผมดูรถประจำเลย ผมว่า จอดไม่ได้ก็รู้อยู่แล้วมันจอดไม่ได้ไง
เราไปสั่ง
ผมใหม่ครับ
เราไปสั่งไปเลยเราไปสั่งไปเลย